โจมตีลาว
แต่ก่อนพ่ออยู่ในชมรม
จะได้เจอสิ่งดีๆที่มันเป็นปาฏิหาริย์ ที่
กว่า
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนลงลงให้เรา
พ่อต้องโชว์ให้หมอดูว่า
พักผ่อน
ออกจากโรงพยาบาลไปอยู่บ้านได้แล้วนะ อย่างนี้นะ
จะได้เจอสิ่งดีๆที่มันเป็นปาฏิหาริย์ ที่
กว่า
เป็นห่วงเป็นห่วงเฉย
หมายถึงว่าเราต้องแบบอยู่ในแนว
อาการเป็นห่วงเยอะ
อยู่โรงพยาบาลสามเดือนนานจังอย่างนี้นะคะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภา
อ๋อพฤษภาก็
หลวงพ่อ มีปัญหา
ที่กลุ่มที่เขาเข้ามานี่คือคือพวกหนุนเวียดนาม
ไม่ควร พรุ่งนี้
โจมตีลาว
ในปีสองห้าก็ก็สมัครเลยนะ
โทรให้หมอดูว่า
พักผ่อน
ออกจากโรงพยาบาลไปอยู่บ้านได้แล้วนะ อย่างนี้นะ
จะได้เจอสิ่งดีๆที่มันเป็นปาฏิหาริย์ ที่คิดไว้อยากจะมาอยู่ที่นี่สักกี่วัน
พ่อมันหายแล้วไม่ได้กลับ
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนลงลงให้เรา